นาฬิกาแขวนผนังในห้องเรา มันแปลกมาก ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ ทุกคืนพอถึงเวลาตีสองเป๊ะ เข็มยาวเข็มสั้นจะหยุดกึก ไม่มีพลาดสักคืน เราลองเปลี่ยนถ่านไปแล้วหลายก้อน ถ่านใหม่เอี่ยมอย่างดีก็แล้ว ขยับเครื่องก็แล้ว แต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม เราเริ่มขนลุก เพราะนาฬิกาเรือนอื่นในบ้านไม่เห็นเป็น คืนหนึ่งเรานอนไม่หลับ หนาวหนาวร้อนร้อนๆ ทั้งที่เปิดแอร์เบอร์ปกติ ก็เลยคิดว่า เอาวะ คืนนี้จะรอดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นตอนตีสองกันแน่ พอนาฬิกามันกระดิกไปถึงเลข 12 สองครั้งติดๆ เป็นตีสองพอดีปุ๊บ เข็มหยุดกึกทันที แอร์ในห้องก็วูบเย็นลงแบบผิดปกติ เหมือนมีใครเปิดประตูทิ้งไว้ พร้อมๆกับความเย็นที่แล่นเข้ามา เราได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู ไม่ใช่คำพูดชัดเจน แต่เป็นเสียงครางอื้ออึง เหมือนเสียงของคนหลายคนรวมกัน เราพงกหัวขึ้นมองรอบห้อง แต่ไม่เห็นอะไรเลย ความมืดและความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง ยกเว้นเสียงนาฬิกาที่ยังคงหยุดนิ่ง ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่เคยกล้ามองนาฬิกาอีกเลยตอนกลางคืน ได้ยินเสียงติ๊กตอกไปถึงช่วงนั้นเมื่อไหร่ เราจะหลับตาปี๋ทันที ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง